ผมมีแรงบันดาลใจ ที่ออกมาทำ ไร่เศรษฐกิจพอเพียงหรือว่าไร่นาสวนผสมนี้ เพื่อที่จะให้เกษตรกรได้มาเรียนรู้ ให้เยาวชน ซึ่งเป็นนักเรียนได้มีโอกาสมาเรียนรู้ เพื่อที่จะนำ ศาสตร์พระราชาในเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงในในเรื่องไร่นาสวนผสมนี้ไปเป็นตัวอย่าง อยากจะ สร้างแหล่ง อาหารซึ่งเป็นอาหารที่ปลอดภัย ให้กับผู้บริโภค แล้วก็ให้กับตนเองด้วย อยากจะให้ ชีวิต ครอบครัวนี่ มั่นคง เป็น รายได้ที่ยั่งยืน นะครับ คือเรามีอยู่มีกินแล้ว เหลืออยู่เหลือกินแล้วก็จำหน่ายเป็นรายได้เสริม
ที่ขอบตรงนี้จะปลูกข่าปลูกพริกปลูกมะเขือไปคู่กัน รอบหมดเลย
ถั่วฝักยาวก็จะเป็นรายได้เสริมเรา นอกจากได้กินแล้วได้จำหน่าย ไม่พอขายในท้องตลาดครับ การปลูกต้นไม้นี่สามารถให้ มีชีวิตที่ยั่งยืนสบายไปข้างหน้า คือปลูกพวก มะค่าประดู่ พวกแดง พวกพยุงที่มีราคาแพง นะครับก็ ลงไว้ในสวนโดยเฉพาะยางนาผมทำเป็นแปลงยางนา ที่เป็น ร่องสวน ก็มีพวกไม้พวกนี้นี่อยู่ ไม่ต่ำกว่า สองพัน ต้นนะครับในไร่ ก็ จะมีรายได้ในอนาคตลูกหลานคงจะมั่นคงในอนาคตเมื่อเขาอาศัยพวกต้นไม้พวกนี้เป็นปัจจัย ในเรื่องต้นไม้เนี่ยเป็นประโยชน์ต่อชุมชนต่อโลก นอกจากเรา แล้วเพื่อนบ้าน ในโลกเนี่ยยังได้อาศัยความชุ่มชื้นจากต้นไม้ เพราะทางรอดของ คนเนี่ยครับ เขาบอกว่ามลพิษต่างๆมันกำลังมาคุกคามชีวิตเรา เราจะอยู่ได้อีกไม่นานถ้าเราไม่ ปลูกต้นไม้ นอกจาก พวกเรามีรายได้ในเรื่องพืช แล้วเราก็มีรายได้ในเรื่องสัตว์ เราขุดบ่อปลา เอาน้ำไปใช้การเกษตร เสร็จแล้วในในน้ำในบ่อเราก็มีปลา มีกบ มีหอย ก็มีทุกอย่าง ก็ ทำให้เราได้อาหาร ในส่วนนี้เนี่ยเพิ่มขึ้นมา คืออยู่ได้ อย่างสบายๆนะครับ ผมทำไร่แสนรักซึ่งเป็นไร่นาสวนผสมแห่งนี้นะครับ พื้นที่ประมาณหกสิบไร่ ผมก็แบ่งพื้นที่ ในเรื่องของการ ทำนาประมาณสามสิบไร่ ทำสวนประมาณ ยี่สิบไร่ เป็นแหล่งน้ำอีกสิบไร่ นะครับ ข้าวหลักที่เป็นของพื้นถิ่นก็คือข้าวเหนียว ก็ทำเป็นข้าวเหนียวกขหก ประมาณสิบไร่ เป็นข้าวเจ้าข้าวมะลิหนึ่งศูนย์ห้า อีกสิบไร่ แล้วก็ข้าวทั่วไปอีกอย่างเช่นคือข้าวไรซ์เบอร์รี่ นะครับ ก็มาปลูกประมาณห้าไร่ ข้าวทับทิมชุมแพซึ่งเป็นข้าว สีแดงห้าไร่ นะครับ เพื่อที่จะ ต่อยอดที่จะทำให้มีมูลค่าเพิ่มได้ข้าวไรซ์เบอร์รี่นี่นอกจากทำเป็นข้าวถุงแล้วก็ยังเอามาทำแป้ง ทำเป็น ขนมทำเป็นเส้นก๋วยจั๊บปกติปลาส้มในท้องตลาดเขาก็จะใส่ข้าวเหนียวสุกธรรมดาแต่ทีนี้เราเอาข้าวกล้องเอาข้าวไรซ์เบอร์รี่มาทำนะครับมันก็ทำให้รสชาติแล้วก็สีสันสวยงามจำหน่ายดีครับ ปลาอย่างนี้เราจับขึ้นมาได้เยอะเราก็มาทำน้ำพริกปลาเป็นผลิตภัณฑ์ของไร่พวกข้าว เราทำเป็นข้าวต้มมัดจำหน่ายก็ขายดีนะครับเราได้กล้วยจากไร่ได้ข้าวจากทำเองเราต้นทุนต่ำครับได้ซื้อแต่น้ำตาลเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ทำให้เรามีมูลค่าในเรื่องของการ ต่อยอด ที่ผมมาทำตรงนี้ครับก็อยากจะช่วยเหลือสังคม อยากจะช่วยชุมชนให้เป็นแหล่งเรียนรู้ ให้ชาวบ้าน ซึ่งเป็นเกษตรกรเนี่ยมาเรียนรู้ เขามาช่วยผมทำไร่มาช่วยดำนาเขาก็ได้ค่าจ้างแรงงานเขามาช่วยปลูกต้นไม้เขาก็ได้ค่าจ้างแรงงานไปจุนเจือครอบครัว เสร็จแล้วเขาก็จะได้ความรู้แนวคิด ที่เขามาช่วยผมทำเขาก็เรียนรู้วิธีปลูกผัก เรียนรู้วิธีปลูกต้นไม้ นะครับ ทำยังไงถึงจะงามถึงจะ ขายได้ เขาก็จะเข้าใจ เสร็จแล้วเขาจะไปทำของเขาในครอบครัว ก็มีหลายครอบครัวที่ทำขยายผลที่ได้ตัวอย่างผมไปเสร็จแล้วเขาก็ไปทำ ในเรื่องไร่นาสวนผสมของเขาก็มีมากครับ เสร็จแล้วการช่วยเหลือสังคมในเรื่องของการไปเผยแพร่ความรู้นี้ผมมีโอกาสที่จะไปพูด มีโอกาสที่จะไปให้ความรู้แหล่งเรียนรู้ต่างๆหรือว่าเวลาทางเกษตรท่านจัดประชุมอบรมสัมมนาท่านก็เชิญผมเป็นวิทยากร ผมก็ได้ไปเผยแพร่ในแนวคิดนี้ ให้ คน หลายๆกลุ่มได้ได้รับฟัง ก็ผมคิดว่ามันเป็นการสร้างประโยชน์ให้กับสังคมอีกแนวทางหนึ่ง ผมก็มีความสุขอยู่ครับใน เรื่องนี้ครับ